สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับว่าวดำครับพี่น้อง
มื้อนี้นะคะเชฟหูดำมาเฮ็ด3เมนูแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเมนูนี่เมนูสุดท้ายแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
เอาสิมาเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเป็นเมนูอีหยังเนาะมื้อนี้ เมนูหยังเธอ อันเมียขอมื้อนี้อยากกินหลาย
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
มื้อนั้นเฮาไปกินอันแซ่บหลายแต่ว่าเฮากินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะพี่น้องอย่าเบิ่งเครื่องก่อน
เครื่องเขา กระเทียม
มันแจ้งโพดนี่ค่ะก็จะมีเนาะค่ะ
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่ายกระเทียม
ต้นหอมกระเทียมแล้วก็พริก
พริกแดงเนาะค่อยสวยเนาะ
ชี้ฟ้าใช่ไหมครับ ขั้นแรกใส่กระเทียมมันครับ
ใส่กระเทียมก่อนเด้อค่ะ บอกก็เว้าได้มีแต่แม่เฮ็ดเด้อมีแต่แม่กับนายหูดำเราเฮ็ดเด้อปกติน่ะ อันปูผัดผงกะหรี่น่ะปูนาเฮาน่ะพี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าฉันบ่เคยเฮ็ดอันนี้จักเทื่อ ครัวเฮาง่ายได้ทุกที่ค่ะอ้าว <laughs> ผัดหอมๆบ่เธอ
แม่น
อิหยังบัดเนี่ย
ใส่ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกค่ะปลาหมึกซื้อมา3โตพี่น้อง3หรือ4ก็สิ3เนาะ
เป็นตัวครับเป็นตัวไงครับ
จวดจ้าดถูกใจ ในหูดำนี่เรามีอาจารย์ดีเด้อค่ะ เราเฮ็ดเป็นหมดเนี่ยพี่น้อง อาจารย์ Google
อาจารย์ยู
<laughs> อาจารย์ YouTube
ผัดจังหน่อยแล้วก็ใส่หอมแดงครับเถอะ
จ้าใส่เลยค่ะ
ใส่หอมหัวใหญ่ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดแซ่บๆเสริมก็แซ่บหมดเนาะ
หอมหัวใหญ่ใส่ก่อนครับ
น่ะเห็นบ่ว่าสิอดข้าวน่ะพี่น้องบ่ได้ผอมนำเพิ่นดอกเด้อ มื้อใดอ้วนแม่นผัวป๋า เอ้ยมื้อใดอ้วนแม่นอันเพิ่นว่ามื้อใดอ้วนบ่ย้านผัวป๋าว่าซั่นบ่รู้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราอยากป๋าก็ให้เลาป๋าตั่วค่ะอ้วนซื่อๆแต่ว่าที่แน่ๆน่ะ
เร่งไฟหน่อยไหมเฮ้ย
บ่อยากอ้วนญ้อนหยังติพี่น้องโรคเร้า โรคสิมาบัดนี้ เบาหวอกเบาหวานก็สิมา
เบาหวานความดันบ่
นี่ค่ะทีเด็ดเลยค่ะอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ ตีไข่ใส่นมสดเอ้ยนมจืดหรือนมสดเธอใส่น่ะ
น้ำจืดแล้วก็ ไอ้ผงกะหรี่ครับ
ผงกะหรี่เนาะ
แล้วก็ไอ้นี่ก็เถอะหน้านี่ก็
พริกเผา
พริกเผาครับ
จ้ะไปพี่น้อง
เนี่ยมาครับ
ปรุงแล้วไปเนี่ยเธอหรือว่าต้องค่อยปรุงปรุงไข่แล้วเรียบร้อยแล้วบ่
ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว เรียบไข่เรียบร้อยแล้ว
ผัดผงกะหรี่นี่ปรุงไข่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แม่นเราค้นเข้าไปเลย ปั่นแก๊สลงครับอันนี้
เออคือแล้วเดะล่ะเนาะ <laughs> คือกินผัดผงกะหรี่แล้วเดะล่ะ
เดี๋ยวใครยังบ่ขุ่นเดี๋ยว กดไปเรื่อยๆกันเถอะ
เนาะคนแม่นบ่บัดนี้เธอขั้นตอนคนเด้อค่ะ
งานเพื่อคน
เรียบร้อยแล้วค่ะใส่เครื่องลงไปเลย
ชี้ฟ้า ต้นหอม
พริกนะคะ ต้นหอม
คือบ่เถอะคือร้านเพิ่นแล้วบ่
โอ้สุดยอดเลย กินแบบจุใจนะเนาะ
แม่น
ใส่ไข่หลายๆกินแบบจุใจ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้สวยมากเลยค่ะผัดผงกะหรี่ค่ะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะ หอมๆเดี๋ยวเสิร์ฟไปตักใส่จานสู้เบิ้งค่ะ พี่น้องแซ่บๆค่ะเอาเธอเอาจองนี่มาสิตักน้ำได้ป่ะ น้ำอ้อยหน่อยนึงบะมีดินี่ อ่ะ ตักไหมค่ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
จะแซ่บบ่ค่ะโอ้กินบ่อิ่ม <laughs> กินบ่เหมิดซั่น นี่พี่น้องไปเบิ่งแนวกินเฮาบัดนี้ค่ะมีหยังแน่มื้อนี้
ไป นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องอีกเมนูหนึ่งค่ะผัดหมูใส่บวบหมูเนาะค่ะแล้วก็ ต้มซุปเปอร์ต้มยำไก่นั่นแหละพี่น้องเอาไว้สดค่ะอันนี้จานของสาวเฉิมดอกนี่เสียดายมื้อเช้านี่ไปตักข้าวให้พ่อให้แม่นำกันค่ะ
มือฟังผมนี้
นับไปละ
เอาสวย
บาบ
น้ำก็
ตักเมื่อร้านอาหารไหมเฟเราไปเอาถ้วยมาแล้วก็ทำเป็นก้อนเนาะ
ไม่ใช่แต่มันทำให้
นี่พี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันล่ะ
<laughs> มาครับพี่น้องไปกินของกันครับ
เอาลูกเอาน้ำ
ของหนู มาได้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
มาได้จ้า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ับ เด้อครับ
มาเด้อกินข้าวแรง
บัว
เอาพ่อซีมันนี่เนี่ยพ่อ
ด้วยกัน
บัว
ครับ
ซีมเลย
บัวมานี่หน่อย
ครับแป๊บนึงครับ
แซ่บ
ปูกินข้าวก่อนลูก
แซ่บเอาแม่ซีมด้วยเนี่ยแซ่บลูกเคยมันผัดนะ
ผัดยังก็ผัด
คือว่า
ผัดปลาหมึกค่ะผัดผงกะหรี่สู่แม่ผัดได้ปะบุแม่กับผัดแซ่บเด้อแม่เราผัดอันแต่ว่าเราผัดปูนะ <laughs> ผัดปูนะเนาะ
ของกะหรี่ โอ้โหนะจ้า
พอละมักหอมอันนี้ดิเนี่ยเวลาผัดเนี่ยเธอหอมใหญ่เนี่ยมันหวาน
มาแล้วจ้า
เฟรับเอาไหม
เรียกว่าลูก
มาชิมเอาชิมปลาหมึก
หวาน
ตัวนี้ มันอร่อยอยู่ไม่เผ็ดหรอกกินได้
ไม่เผ็ด
เดี๋ยวเอาปลาหมึกเนี่ย
ไม่ใส่พริกไง
มันเผ็ดแบบว่าสีสันมัน เอาพริกใส่ให้มันเป็นสีสัน ตอบไปเลยสุดยอดเลย
อาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์ยู
ยังไม่อยู่วะบัว
ครับเดี๋ยวเมฆครับ
นะจ้า เมนูเขา
คันดูสูตรละมือหนาคือจะได้กินดูๆเนาะ
ต่อมือ
ซื้อปูม้าแบบเนาะ
ได้เบิดทุกบ่เนี่ย
ซื้อปูอย่างกับปูมาเนี่ย
อันนี้หวาน
หวานไหมมันออกหวานนิดนึง
กินหมานี่ด้วยลูก
เพราะเธอชอบเปรี้ยวแล้วก็แซ่บซ่า
นี่ไงปีนนะ เอา ชอบใช่ไหมปีนเอาไปเลย
ลาบโอ้เศร้า
ได้เลย
ไม่อยากมักสดน้ำ
หัวช้าๆหน่อยช้าๆเอาช้าๆ
ไม่มีลูกอยู่บ้าน
จะอ้วนกินอิ่มก่อนหมู่ละค่ะ
ก็ทอดไข่กัน
เป็นแต่หอยไข่กินน้ำมูกมาเป็น
มันเป็นทอดไข่
ถ้าเนยย่างไปกับไข่เนี่ยผ่าบ้าเอาจำมาก่อน
อันนี้นะอันนี้
เอานี่กับต้นแล้วแหละต้มไก่ต้นแล้ว
ไปแล้วพอละพอละ
เลย เอาว่าสิตังให้เจ้าของสลืม <laughs> อันนี้เปรี้ยวหวานป่ะเนี่ยเธอเนาะ
อืมตัว
ออกเปรี้ยวหวานเนาะแซ่บดี เปรี้ยวหวานบวบงูค่ะ หรือบักงูแง่วเนาะบ้านเสริมเอิญ
อืม โอ้ย
อืม
น้ำซุปยังชาปากแล้ว
เผ็ดเหรอ น่ะน่ารัก
อะไรนะ อะไรเผ็ด
ผัดนี้เหรอ อืม
ซุปเปอร์
เปิด
แต่เบื้องจากนั้นไปอยากจะกัดเป็นคนกินเผ็ดได้
กินเผ็ดเลย เอามาใส่พริกใส่พริกอีกเดียว
เริ่มได้เนี่ยล่ะ
อืม
เอามาใส่พริกนี่นึกมาใส่พริกหน่อยฮะ
อืม
ใช่ไหม อืมอร่อยใช่ไหม
เอาไหม ผัดผงกะหรี่เอาไหม
ไม่กิน
น้ำไม่หนาวมาพี่น้ำหนาว
เอาไปลองชิมอันนี้มันหวาน เนี่ยลองชิมเนี่ยเอา อร่อย
เชื่อดี
มากินแล้ว
ๆ
เหรอกินเป็นอยู่เหรอ
ลืมกินแล้ว มันกินเมื่อกี้มันเป็นหวานๆอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเพิ่นกินผักค่ะ ก็ไปอยากกินหลายๆอย่างละมากินอ้อมน้ำมันเนี่ย งา
ออม
ออมออมอะไร
ออมมักออม
อ้อมอย่างก็ได้อ้อมหนูให้กินมากเนี่ย
ว่าอยู่ไม่กินปิ้งแล้ว บอกมันทำอะไรกินนะ
เป็นบ้าง
ย่างหนู
นั่น
ย่างหนู
วนกินแต่ย่างหนู
มาจ้า เขาเจ้า เตรียมน้ำแล้ว เดี๋ยวน้ำบ่ได้กับหลาน
นี่ไงพ่อฝีมือลูกเขยอ่ะ
แซ่บ
ฝีมือในหูดำหมดเด้อเนี่ยค่ะ
แบบมัดนะ
แซ่บครับพี่น้อง
นี่ลูกแล้ว
แซ่บแต่ว่าแซ่บแล้วครับพี่น้องอันบ่แซ่บแต่ว่าบ่แซ่บละ
<laughs>
<laughs> นี่แซ่บครับ
ลองบัวร้อง
อืม ให้อะไรที่หนึ่ง ต้มใช่ไหม
แล้ว
อะไรอะไร อะไรอะไร
เปิดแล้ว
เปิด
อร่อยจนกัดลิ้นตัวเอง
โอ้โห อร่อยมากเลยใช่ไหม
อืม มากเลย กัดลิ้นตัวเองเลย
บอกทำไมมีคนให้ต้นใบกีโหดเขาน่ะ
ต้องมีคนหนึ่ง
ไปบงเอาน่ะไปค้นเอา
อยากได้เยอะ
หมายถึงว่ามันเพิ่งหายต้นง่ายๆนะ
ปลูกไปเชื่อดิ
ไปเคาะไปค่อยๆอัน
อืม
บงเอาเขา
ปลูกก็ติดเนาะ
อยากได้ซื้อมันต้นใบกีโหดได้นะ
ปลูกนั่นใดก็ติดเนาะ
ปลูกว่าติดพี่น้อง ปลูกซีเทื่อละ
อืมก็ตอนนี้ไงอยากได้อยากได้
ต้นมันก็เป็นไง
อืมไปละ
ไปเนาะ
ตอนแรกไม่เจ็บว่าจะมาปลูกให้ ไม่เจ็บหายมาหนึ่งเนี่ยนะ ตายแล้ว
ดินมันไม่ได้
เนาะ
บ้านหนูกินตามดินเหมือนกัน ถ้าดิน
คือโซซื้อทอดทอดนั่นแบบ
แล้วขอเขาเนี่ย
เท่ากับปลูกได้พอที่เหรอเนาะ
โอ้ปลูกเป็นฟางให้หมดติ
มีคนบ่นละนึง ตอนนี้หูดับกับกินข้าวคาบเดียวความสะสมเด้อมื้อนี้น่ะปกติเรากินข้าวหลายคาบเด้อค่ะ
อืม
เราบ่กินหลายแต่ว่าเรากินดุ พ่ออีกบ่พ่อ
ว่า
เมื่อเราถามได้เปรี้ยวเห็นไหมนิดเดียวเนาะ พอแล้ว
ไอ้นั่นนั่นน่ะล่ะ ไอ้ต้นนั้นเนาะ
เบิ่งหุ่นออกมา
ว่าอะไร
มันหุ่นละไปละ
มันจะอ้วนเนาะ
มันคือเพิ่นผู้นั้น
มาว่า
กินแล้ว
ของหวานเขาอีกเรื่อง มันนี่สูงมันแบบ
แมวมา
แบบ แซ่บป่ะมั้ง
แบบนี้
หงบักอือต้อยค่ะ
แม่จ้า ครับแบบ คนไทยมัน คนไทยกับมัน เขาหู ที่กินเขาไม่จะพัด
มีแต่แม่น่ะที่จริงบางคนน่ะเพิ่นกินแต่ข้าวสวยเดะแม่ คนอิสานซุมื้อนี้เพิ่นก็กินข้าวสวย
อันเขากิน
ครอบครัวเราน่ะมักข้าวเหนียว
อันเขากินนึงแล้วก็
เพราะว่า เราเฮ็ดนาข้าวเหนียวนะเราก็เลยส่วนหลายได้กินข้าวเหนียวแต่ว่าแม่เราสิเริ่มมักข้าวสวยแล้วซุมื้อนี้
น้ำเหลือง
นักสู้พันข้าวเหนียวดิ
โดยโรคภัยเนาะแม่เนาะ
นะ
คันผู้ใดบ่มีโรคดีที่สุดพี่น้อง
เขาอีกหน่อยนึงบ่ละ
กินหลายก็แม่นกรดไหลย้อน สองก็เบาหวานความดัน มาหมดคันได้มา
เนี่ย แบบแม่จะหมดแล้ว
ครับ
มาม่าจะเช้าน่ะ
มีลูก
ไม่ใช่หนูนะ
นะ
ครับครับครับ เริ่มแล้วครับ
ไม่เจอทำไม
โอเค
เอา
เดี๋ยวให้ปู่ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปชาร์จให้นะ
โอเคเอาใส่ชาไหนใส่ชา
ได้ ได้ครับหนูเล่นรอนะ
ใส่ชาไหน
ครับ
ใส่ชาไหนอ่ะ
ป้าแม่
มีอยู่ของป้านี่แหละให้หนูเล่นรอก่อนถ้าปู่ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวป้าชาร์จให้เลย โอเค
อืม ลงมาได้ไหม
ไฟอ่ะ
นะ
ป้ามี power bank อยู่
ไหน
นะป้าบอกว่า จะบอกว่าไหน
เอาใส่ชามา
เดี๋ยวปู่ทำให้ปู่ยัมมี่ก่อนนะครับ
<laughs>
เอาหมูกินด้วย
อ๋อหิวเหรอ
หิวเหรอ
ถ้าต้องอยากกินตีนบ้านจะเอาอยู่
อืม <laughs> เปล่ากินเป็นหยังค่ะร้านเป็นห้อง
แล้วนะครับ ขออนุญาตจะเอาหลานก่อนนะครับ หลานจะเอานะครับสวัสดีครับเอาหากัน
เอาใส่ชา
อิ่ม อืม
มามามานี่นี่นี่
เอาใส่ชามา
ขึ้นไปก่อนไป
อะไรนะ
ไม่ หมด
เอาขอกินกินกินเอากิน
แมงใหม่แมงใหม่ แมงใหม่
อันนี้ก็ละ
กินแล้วนะตีน
เอาเลย
กูคงนะใช้เลย เอาเครื่องคงไหน
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ
กินไม่หมด
ตัวเอง
เอาไม่คงไม่มีเลย ของตีนกู
อืมมาแล้วจ้า
ข้างในกู
แซ่บ อืมร้านมักจะกิน
ให้ย่าดูดให้ก่อน เอาไหม <laughs> ตอนป้ายังเด็ก เออตอนไปย่ายังเด็กอ่ะ ป้ายังเคี้ยวข้าวให้หนูกินเลย
ไม่ มันก็เคี้ยวข้าวให้กันเหมือนกัน
เดี๋ยวยังบ่เป็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันก็ข้าม
ก็ย่าจะเลี้ยงน้องอยู่นะ
เคยกินแต่ปูตั้งแต่เด็ก
ห่างกัน4 ปีเนาะ
เด็กเคยกินอะไรไม่เป็นกินปูอย่างเดียวต้มปูอย่างเดียว
อืม
แต่มันก็ต้มกิน
ดูดิ จับแรงด้วย
ยายก็มาอยากกินปูอลาสก้าได้กินแล้วแมันบ้าได้ยก ไปอยากมันจะเกิดได้9 ปีเนาะได้กินละ
ปูหนาว
อืม
ปูนะครับปูหนาว
ดูย่าสิ52 ปีละ ยังไม่ได้กินปูเลย
อืม
ปูอลาสก้า
อืมเราบ่เคยกินแล้ว
ยาเคยกินอยู่ปูอลาสทง
งานนี้ละงานเนาะงานเอาเดี๋ยว
เคยกินไหมปูละทง
อืมกลับไป
อืมอยากไป
เอาไปหนีต้นหนังนี่ร้อยกินหมด อ๋อ
มันจะอดนะ นี่ค่อยหมอบมันน่ะ
หืม
ค่อยหมอบมา
อืม
ไม่ค่อยมองมา แต่มื้อนั้นเหนื่อยสิ้นหลอดเขาถึงนี้หมดบ่ อืมแซ่บเลยพี่น้อง
มาแล้วจ้า
แล้วจะน่ากินกับแซ่บค่ะ
แซ่บลงกินหลายอ่ะ
ครอบครัวกินหลาย
อืม อืมกินนี่ก็จานใหญ่ๆ
อืม
ลองมาให้ได้เมนูอย่าง เป็นทุกเมนู
แล้วเดี๋ยวเรามาแค่น้อยอยู่นะกิน
เที่ยวห้างเลยนะนะ ปิดฝายาบึ้มมัน
หน้าที่นี้ต้องเป็นเมียเป็นบ้าเธอ
ไม่จำเป็น
บ้า
มีแต่เมียแล้วให้กับเมีย แบ่งกันเฮ็ดกันพี่น้อง
ว่านึกว่าแม่เขา แม่อย่างมาจับมาหาก็คือไม่เขา
ผมก็อยากจับดินเนี่ยดินเนี่ย
นั่นใส่มา
อ๋อเพชรจนปากบานแล้วมันนะ เออปากสวยมากเลยวันละ
ปากดูแดงอยู่แล้ว
วันละ
ตอนนั้นแม่หนูรู้ว่าหนูไปลอยฮาริที่จริงปากหนูแดงอยู่แล้ว
วันนี้นอนนานบุญบอลใช่ไหม
เธอลอยดูดิเห็นบ้าง
ใช่ไหม ให้จอนกับคนเดียวใช่ไหม คนนอนนานใช่ไหมวันนี้
มื้อนั้นเอื้อยเพิ่นลอยเอาลิปสติกมาทาเล่นพากันหัวจนท้องแข็งหมดครอบครัว เพ้อไปเนาะค่ะไปยาเอาลิปสติกมาทาเล่นบัดนี้อันน้องเพิ่นเห็นมันเห็นซอเขียนหน้าผากเขาซึมน่ะ มันมีซอป้ายหน้าผากนะอันซอเต้นหน้าผากนะคะมันเป็นแท่งคือลิปสติกเนาะเป็นหมุนคือจังลิปสติกเลยบัดน่ะ
แล้ว
เพิ่นก็สิคิดว่าลิปสติกเพิ่นเอามาทา เพิ่นหมูเผลอ
ปากดำปื้อ
เพิ่นว่าอั่นไปยาสวยเพิ่นจะให้หมูย่องเจ้าของบัดเนี่ยค่ะหันมา ปากดำปื้อๆพากันหัวเกือบตายบัดเนี่ย เพิ่นสิว่าอยากให้หมู่ว่าสวยสวยคือเอื้อยเพิ่น เจ้าของเราไปหยิบถืออันซอเขียนคิ้วซอเขียนหน้าผากเขาเสริม ปากดำปื้อๆหัวเลยเนาะไปเนาะไอ้สิอดได้เนาะหัวเราเครียดยังไงบัดนี้พี่น้อง
โอ้หัวควนน่ะเครียดเด้อ
หัวควรค่ะ อิ่มละค่ะอยู่ท้องอยู่กันละแต่ละคนบัดเนี่ยค่ะ
อิ่มแล้ว
อืม
มีแต่เมนูแซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ
เออไว้นั่นลูก
จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเสริมรักกันในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
ะ
า
ะ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ